ปักหมุดความสนุก Thailand Game Show 2024 Presented by SYNNEX มหกรรมเกมสุดยิ่งใหญ่ระดับตำนาน มันแน่กิจกรรมแน่น 18-20 ตุลาคม 2567 นี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 2 เจ้าพ่อพันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกมและเทคโนโลยี โชว์ไร้ขีด จับมือร่วมกับ ออนไลน์ สเตชันภายใต้กลุ่มทรู พร้อมจุดพลุส่งสัญญาณให้เหล่าคอเกมเตรียมตัวให้พร้อม รับความสนุกที่กำลังจะมาถึงกับสุดยอดมหกรรมงานเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Thailand Game Show 2024 Presented by SYNNEX และปีนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์ Legacy ตอกย้ำให้เห็นถึงความเป็นที่สุดของงานเกมระดับตำนาน งานเกมหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมายาวนานกว่า 18 ปี และได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาโดยตลอด จากเหล่าคอเกมทั่วสารทิศ รวมไปถึงค่ายเกมไทยและต่างประเทศ พร้อมใจขนกองทัพเกมมากมาย ที่ในปีนี้ก็ไม่ยอมตกขบวนตบเท้าเข้าร่วมตำนานไม่ว่าจะเป็น Sega S Echo SNK Sandbox Kokka JCIA Conkido และความพิเศษของปีนี้อยู่ที่ HoYoverse จัดชุดใหญ่เพื่อคอเกมยกโปรโมชั่นและสินค้าสุดพิเศษ ที่มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้น ระหว่างวันที่ 18-20 ตุลาคม 2567 นี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
Thailand Game Show นะครับ 2024 นะครับ Legacy Presented by SYNNEX นะครับ งานนี้ก็เป็นมหกรรมเกมที่ไทยเราจัดได้ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยนะครับ แล้วก็ปีนี้มี SYNNEX นะครับมาเป็น Title Sponsor ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยจะมีมิติการจัดที่สนุกมาก ๆ ใน 3 วันนะครับ 18 19 20 ตุลาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ความพิเศษของปีนี้มีอะไรบ้างครับ
จากการแถลงในวันนี้เนี่ยเราได้เห็นความเบ่งบานของอุตสาหกรรมนะที่ผู้ที่มาร่วมจัดเนี่ยมาทำให้เยาวชนไทยซึ่งรักการเล่นเกมเนี่ยนะครับมีสีสันมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามีค่ายเกมระดับโลกนะครับมีค่ายเกมระดับเอเชียนะครับมีค่ายเกมไทยนะครับที่มาจัดแสดงบูธนะครับและที่น่าสนใจมากๆคือ Nintendo จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นการมาแบบ Official นะครับเป็นครั้งแรกเลย SYNNEX นำมานะฮะเดี๋ยวให้ SYNNEX เล่าหน่อยฮะ
มีอะไร พิเศษบ้างครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าครั้งนี้ Nintendo มาครั้งแบบจัดเต็มนะคะไปกับ Thailand Game Show นะคะ แล้วก็มาสร้างประสบการณ์ดีๆ ให้กับเมืองไทย ต้องบอกว่าวันนี้อยากให้อุบอยากให้ไปเจอที่งานเราจะมีแลนด์มาร์คที่ใหญ่มากของ Nintendo ส่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ Mario จะมาเป็นมาสคอตให้เราได้สัมผัสกับแฟน Mario ได้สัมผัสกัน แล้วนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเกมมากมายนะคะ ให้กับแฟน Mario แฟน Nintendo ทั้งหมดนะคะ มา experience กันแล้วก็มาสนุกไปด้วยกันกับงานในงานครั้งนี้นะคะ จริงๆ แล้วนอกจาก Nintendo แล้วเนี่ย SYNNEX เองก็ทำในส่วนของ Razer ถ้าแฟน Razer เอง หรือ ก็จะมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็มีสินค้ามากมายที่ทำให้สนุกกันมากขึ้นไปกับงานนี้เลยทีเดียวค่ะ
ใช่การประกวดคอสเพลย์นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ งาน Thailand Game Show นี่เป็นศูนย์รวมคอสเพลเยอร์มากที่สุดในประเทศ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเรามีเงินรางวัลรวม 300,000 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษมอบให้กับ Best All Star ด้วย คือคนที่เคยแต่งตัวคอสเพลย์แล้วชนะการแข่งขันมาก่อนหน้านี้นะครับ เคยมีกฎกติกาสักระยะใหญ่ๆ บอกว่าประกวดชนะแล้วมาประกวดไม่ได้อีก ปีนี้เราบอกว่าเพื่อจะยกระดับวงการให้คนที่แต่งตัวคอสเพลย์เนี่ยไปต่อได้ แล้วมีเงินรางวัลสูงถึง 100,000 บาทเฉพาะรายเดียวนะฮะ แล้วก็มีรางวัลอื่นๆ กระจายกัน Best Solo ก็คือแต่งเป็นตัวละครเดี่ยวมา Best Team มากันเป็นทีม 2 คนขึ้นไป มีการแสดงประกอบนะครับ มี Best Villain นะ Best Villain นี่คือตัวละครร้ายใช่ไหม แต่ว่าจะสดใสซาบซ่ามาก เพราะว่าตันซันซูมาสนับสนุนนะครับ มีเงินรางวัลให้อีกนะครับ รวมๆทั้งหมดเนี่ย300,000 บาทนะครับ แล้วก็มาสนุกกันได้อ้อ Best Robot Best Kid พ่อแม่ที่ชอบแต่งตัวลูกฮะ เดี๋ยวนี้ คอสเพลย์ไม่ได้คอสคนเดียวนะ พ่อแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยโอ้สนุกมากเลยเอาลูกๆเด็ก ๆ มาแต่งตัวละครเนี่ยเอาเข้าประกวดเนี่ยมีเงินรางวัลนะครับ รางวัลหนึ่งก็เริ่มต้นที่ 10,000 บาท แล้วก็สะสมรางวัลรวมทั้งหมด 300,000 บาท และผมมั่นใจว่าจะเป็นสีสันสุดฮอตที่สุดเลยสำหรับคอสเพลเยอร์ปีนี้นะครับคอสเพลเยอร์ทุกคนที่ผ่านเวที Thailand Game Show เราจะมีการ snap ภาพตัวคุณพร้อมกับเวทีขนาดใหญ่ยักษ์ แล้วก็ปริ้นภาพใส่อัลบั้มให้นะครับเพื่อเป็นของที่ระลึกเพื่อเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่กล้าที่จะแสดงออกในตัวละครที่ตัวเองรักนะครับมาสู่ชุมชนนะครับถือเป็นนิทรรศการมนุษย์ควบคู่กับนิทรรศการ Thailand Game Show ครับปีนี้เราใช้ธีมว่า Legacy นะครับ Legacy ก็แปลถ้าแปลแบบง่ายหน่อยก็มรดกนะเราอยากจะมรดกตกทอดนะครับไปสู่เจเนอเรชันถัดไป เพราะว่างานนี้ไม่อายุน้อยแล้ว เราจัดครั้งแรกปี 2007 ถ้านับครั้งนั้นเป็น1เนี่ยครั้งนี้ครั้งที่ 19 นะฮะเพราะว่าจัด 18 ปี และในปี 2012 เราจัด 2 ครั้ง ในช่วงออนไลน์โควิดเราก็ไม่ได้หยุดเราก็จัดเวอร์ชันออนไลน์ ซึ่งเราก็มีความพยายามเต็มที่ที่จะทำให้งานนี้มันเกิดความต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เราเชิญภาครัฐนะที่เป็นบุคคลสำคัญเนี่ยมาร่วมงานสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้สังคมเกมเนี่ยมีความใกล้ชิดกับเรื่องของการพัฒนาเป็นอาชีพนะครับ เพราะว่าเรื่องเกมมันคือเรื่องมันเคยเป็นเรื่องเล่นนะแต่วันนี้มันเป็นเรื่องซีเรียสและจริงจังขึ้น แล้วเราก็สามารถสร้าง อาชีพที่เกิดขึ้นในงานตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยนะครับ มีคนมาพากย์เกม ก็มีการบัญญัติคำว่า game caster ขึ้นมาก็งานนี้ใช่ไหมครับเรตติ้งเกมจัดอันดับเกมเนี่ยแม้ว่ากฎหมายวันนี้ยังไม่มีตราว่าเกมจะต้องถูกจัดเรทเนี่ยแต่ทุกเกมในตลาดมีเรตติ้งหมด ก็เพราะว่างานนี้ Thailand Game Show 2009 เราบอกว่า Open Up for Game เปิดใจให้เกมหน่อย ซึ่งธีมแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการผลักดันให้เกิดเรื่องราวที่น่าสนใจ ปีนี้ Legacy เราจะ flashback ย้อนกลับไปให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ก่อนที่จะไปสู่ 20 ขวบปีนะครับเราก็มั่นใจเหลือเกินว่านี่คือประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งอีกหน้าหนึ่งของวงการเกมที่เกิดขึ้นที่นี่ประเทศไทยนะครับ
อย่างปีนี้มีการเปิดเพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับปีนี้
เป็นไงบ้างครับ
ชื่อเพลง Legacy OST Thailand Game Show The Biggest Dream Revision โอ้โห ชื่อยาวนิดนึง ให้เกียรติคุณแอมอัจฉริยานะผู้แต่งเพลง The Biggest Dream Thailand Game Show ธีมปี 2018 นะครับ เราแต่งเพลงใหม่ทุกปีก็จริง แต่ปีนี้เรารู้สึกว่าเพลงปีนี้ปี 2018 เนี่ยมันเข้ากับธีม Legacy มากนะครับ ก็เลยมีการเขาเรียกว่า revision คือเรียบเรียงใหม่นะครับ โดยศิลปินซึ่งแปลกใหม่มากครับ เป็นการประชันระหว่างศิลปินที่เป็นตัวคนกับศิลปินที่เป็น VTuber คนก็คือคุณพลอยชมพู ยานีนไวเกลเนี่ยนะซึ่งเธอก็ร้องเพลงดีมากๆเนี่ยมาปะทะกับศิลปิน Scorpio ก็คือ VTuber จากค่าย ARP เป็นตัว Virtual ทั้งหมดเลย ไม่ปรากฏโฉมหน้าจริง แต่เราจะเห็นตัว อวตารของเขาเนี่ยในการที่จะขับร้องเพลงนี้นะครับ หลังจากนี้จะมีมิวสิกวิดีโอและพิธีเปิดงานจะเป็นการผสานการแสดงระหว่างคนจริงกับจอ ซึ่งจะน่าสนใจมากๆในพิธีเปิดวันที่ 18 ตุลาคมครับ
คาดการณ์ว่ามีคนเข้าร่วมงานปีนี้ครับ
ทุกๆปีก็จะมีคุณปืนตอบบ้าง
ครับปีนี้เราก็คงตั้งเป้าไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเรามีคนเข้ามากกว่า 180,000 คน
ใช่
นะครับแล้วก็3วันนี้เราก็ตั้งเป้าให้อยู่กลับมาอยากได้ 200,000 เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
ไม่เคยถึงนะ แต่อยากให้ถึง เพราะว่า
ให้ถึง
ในมุมหนึ่งพื้นที่โอเคศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใหม่เนี่ยคือกว้างขวางมากนะครับ เดิมในอดีตเนี่ยเราจะเจอภาพว่างานแน่นจนเข้าไม่ได้นะแต่ตอนนี้พื้นที่ฮ3ฮ4นี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็มาสนุกกันได้ทุกเพศทุกวัย การเดินทางก็ง่าย MRT ศูนย์สิริกิติ์นะครับก็สามารถจะมาได้หรือจะมา รถยนต์ส่วนตัวขนส่งมวลชนก็สามารถมาได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็คาดหวัง 200,000
200,000 เหมือนเดิม
เดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นกันครับ
ครับ
ครับคนที่จะมาเข้างานเนี่ยครับจะได้รับอะไรจากงานนี้บ้าง
โอ้ความสนุกเลยนะครับหนึ่งก็คือคุณได้เห็นการเปิดตัวเกมใหม่นะครับเกมทั้งหมดที่มาเนี่ยนะครับจาก 50 บูธเนี่ยเราจะเห็นไม่ต่ำกว่า 40 เกมใหม่ และเราก็จะได้ร่วมแข่งเกมที่มีการเปิดตัวไปแล้วก่อนหน้า มีความนิยมนะครับได้เจอดาราของวงการเกมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากเหลือเกินนะครับบางคนเราอาจจะไม่รู้จักเขาแต่เขาต่อมีคิวต่อแถวยาวถึงหน้าประตูเงี้ยฮะเพราะว่ามีการ engage กับคนผ่านรูปแบบการ stream ใช่ไหมที่เขาจัดรายการทั้งวันคุยกับคนเล่นเกมให้คนดู แล้วสิ่งนี้จะมาปรากฏตรงหน้าจริงๆนะผ่านเวทีขนาดใหญ่ยักษ์อลังการนะครับก็คือ Thailand Game Show สร้างสิ่งนี้ให้กับทุกๆคนได้เอาฝันและจินตนาการมาเจอกันในรูปแบบชีวิตจริงครับ
สุดท้ายให้ฝากงานดีๆเกี่ยวกับ เริ่มวันไหนจบวันไหน
ได้เลย ฝากงานนะครับโอเคฝากร้านนะฮะฝากร้านนะฮะ เชิญพบกับงาน Thailand Game Show 2024 Legacy Presented by SYNNEX นะครับในวันที่ 18 19 และ 20 ตุลาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เราจัดพื้นที่ใหญ่เลยนะครับฮ3ฮ4แล้วก็อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมมากมายนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น แบรนด์เกมนะครับแบรนด์ consumer นะครับสินค้าต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ผลิตภัณฑ์ gaming gear ค่ายเกมชั้นนำนะทั้งระดับโลก ระดับเอเชีย ระดับไทย ก็จะมาระดมกันนะครับ อยู่ใน 3 วันอันอัศจรรย์นี้นะครับ ก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ